สวัสดีค่ะ สาวโบใหญ่นะคะ <laughs> บัวอลังการพี่น้อง โบคืองามแท้ สวยบ่ค่ะ สวยบ่
โบใหญ่ สาวหน้าใหญ่
หน้าก็ใหญ่ โบก็ใหญ่ บ่มีเวียกค่ะ ย่างออกกำลังกาย ใส่โบสวยๆ เลิศบ่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ท้องฟ้าเริ่มโล่งแล้ว สงสัยฝนสิชะงักบ่ คือจั่งใด มื้อแลงสิมาใหม่ ใส่โบสวยๆ เดินออกกำลังกายนะคะ หาอ้อยผู้บ่าวติ หนักบ่อีหล่ะ ใหญ่กว่าหน้าอีก สีก็แจ๊ดเลยนะคะ อิหยังละท้องเป็นหยังจั่งแล่นเจ็บขา อ้วนโพด อ้วนโพดจนว่าแล่นเจ็บขาแล้ว แล่นก็บ่ไหวแล้ว งามบ่ งามบ่ คนงามค่ะ คนงาม สาวคนงาม ออกกำลังกายนะคะ เดินสวยๆ ใส่โบงามๆ ย่างอ้อยผู้บ่าว เป็นจั่งใด ฮะ ตาก็หาแต่แนวกิน เปิ้นหาแต่แนวกินอยู่ โบน้อยๆ คนแนมบ่เห็นไกลเนาะ มันต้องโบใหญ่ๆ จั่งซี้ตั๊ว อยู่ไกลปานใดเขาก็แนมเห็น สีก็แจ๊ดด้วยนะคะ สีแบบอลังการ สาวอุ้มย่างหาเลาะเล่น จ้าเจ้า พอแล้ว พอแล้วคุณ พ้อคุณยายแล้ว นั่น เห็นบ่คนท้วงล่ะ มันต้องโบใหญ่จังซี่ มันจะค่อยคนแนมเห็นไกล ถ้าน้อยๆแน่ๆ เขาแนมบ่เห็น <laughs> ต้องใหญ่ๆจังซี่ล่ะ ถ้าน้อยๆเขาแนมบ่เห็น <laughs> เนี่ย คุณยาย คุณยายอยู่ข้างหน้าเจ้า ไปหาคุณยายก่อน อยากทักทายยายก่อน โอ้ย อยากได้ตุ้มหู อยากได้โบนั่น เห็นบ่ แต่คุณยายเห็นยังท้วงเลย ถอย ถอย คอย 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 <laughs> เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มาเลิศแต่คุณยาย
หันใส่กันบ้างเนาะ
มา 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 ผมหน้ามาอีก
ผมก็เสียนใหญ่แท้
<laughs> เลิศมากเลยนะคะ บ่มีไผยอมไผเลย อุ้มก็บ่ยอมเด้อ มาพ้อคุณยาย
เฮ้ย เอาซ้าย
เลิศ เลิศ เลิศแฮงค่ะ คุณยาย มาพ้อคุณยาย
ข้างๆยาย
เออ อยู่ข้างๆยาย เซ็กซี่นะคะ คุณยายมาก็ต้องเซ็กซี่มา
มันสิใหญ่เท่ากันใหญ่
<laughs>
แต่ตอนนี้มันน่าจะซื้อ
เห็นบ่ โบใหญ่ เออ เฮ้ย มาเลิศแต่
บน บน
เออ
<laughs>
อยากสัมผัสคุณยาย อยากจับ อยากบายเนาะ มาแต่เช้าพุ้นตินี่
มาช่วง 10 โมง เจ้าไปต่อสัญญามื้อใด วันที่เท่าใด
มื้อสุดท้ายพุ้น วันที่ 27
ค่อยวันที่ 27 ได้วัน
มื้อสุดท้าย บ่ได้หยัง เอาแต่อันนั้นเอกสารบัตรประชาชนไปค่าพื้นที่ไป
แล้วก็ตัวสำรอง
เออ เอาคนไปนำ โอ้ยเนาะ เบียดแม่ <laughs>
ไปง่ายดอก
เฮ้ย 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 เป็นหยังล่ะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ส่ายสะโพก ส่ายหัวบุบบับบุบบับอยู่
ตุ้มโฮงามแท้ตุ้มโฮ
โบใหญ่เนาะ ให้คนเห็นหลายๆ โบน้อยๆ คนแนมบ่ค่อยเห็น <laughs> สาวโบใหญ่นะคะ น้ำฝน น้ำฝนได้น้องละติ จักติดบ่ติดดอก <laughs> จักติดบ่ติดอะ เออ น้ำฝนก็ ถ้าแม่นว่า อันลูกเขาบ่เสียก็สิเป็นน้องอุ้ม พอปีบ่ บ่ถึงปีดอกเนาะ
โอ้ คนร้องเก่งดี
<laughs>
ได้ทุกเพลงแล้ว
สาวโบใหญ่นะคะ หาพ่อหาอันพ่อหม่องใดมีแนวกินกินสุดลู่สุดทาง ย่างหากิน
ช้างบ่ค่อยหลาย 12 โตมื้อนี้ ใครอยู่
ช้างบ่ค่อยหลาย ปกติจักโตซั่น ปกติเป็น 20 พุ้นติ
เออ 20 18 โตซุมื้อ
อ่า
ก็จ่ายค่าโตดุเด้อ ก็จ้างมันไปเนาะ ค่าโตมัน 300
เออ เอาก็ไปดูซื่อ
มันก็จ้างอยากไปบ่เนาะ
ดีกว่าอยู่ซื่อๆ ติ
เออ มันอยู่ซื่อๆ ได้
โบสวยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ